วิทย์ ภูดิน ตำนานของคนกับควาย สารคดีงัวควาย เกษตรโคกหนองนา สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ วันนี้ผมจะพามาเบิงควายเหล่าเก่านะครับ ก็ได้รับการพัฒนาแล้วนะครับ อยู่อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ซอยแนะนำนะครับ คุณพ่อครับ
ครับผมนายห้อยกมลครับ
ครับ
อยู่อำเภอเซกาครับ
ครับ
อยู่ในเขตอำเภอนี่แหละใครอยากซื้ออยากหาก็มาเบิ่งเอาครับอยากซื้ออยากขายกันมาคุยบอกก็ได้ครับ
พ่อมีควายจักตัวครับ ตอนนี้
เดี๋ยวนี้มีอยู่สิบกว่าตัวครับ
มีอยู่สิบกว่าตัวเนาะพ่อ
อืมสิบกว่าตัว
แสงอาจจะมืดแน่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ตอนนี้หาโมงแรง
อืมคำ
แม่แม่นี่สูงหลายปานใดพ่อ
ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบเอ็ดแม่น
ร้อยสี่สิบเอ็ด
แม่น
ลูกเพิ่นเป็นตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่
ลูกตัวเมีย
ได้จักเดือนหรอครับ ลูกน้อยเพิ่น
ประมาณสองเดือน
เป็นลูกของตัวใดครับ
ลูกของไอ้ทายาทบัวขาว
ทายาทบัวขาว
แม่น
แล้วแม่เพิ่นล่ะครับ สถานะตอนนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่งสมได้ประมาณสี่ห้ามื้อครับยังบ่ผ่านรอบ
ผสมกับตัวไหนพ่อ
สมไอ้ดาวเหนือ
ผสมกับดาวเหนือ
แม่น
มีใบมีหลอดป่ะครับ
มีใบมีหลอดพร้อมอย่างดี
ครับขอขอเบิ้งใบเบิ้งหลอดนะพ่อ
มีใบมีหลอดด้วย
โอ้ นี่นะครับ ผสมกับดาวเหนือ มีใบมีหลอดนะครับ
แม่น
จากพีไอฟาร์มของพี่สมบัตินะครับ
เสียสมบัติ
ผสมเมื่อวันวันวันที่เท่าไหร่พ่อ
วันที่ วันที่ยี่สิบสี่กุมภา
ผสมเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
แม่น
ยังบ่ทันผ่านรอบนะครับ
ยังบ่ผ่านรอบครับ
พ่อเปิดราคาไว้หลายปานใดครับแม่นี่
เปิดได้สองแสนสองครับ
สองแสนสอง
ต่อรองกันได้
ต่อรองราคาได้เป็นลูกตัวแม่
ลูกตัวเมีย
เป็นทายาทของ
กล้วยประมาณ บัวขาว
บัวขาวเนาะนางน้อยนี่
แม่นกล้วยก็ประมาณสามลูกนะพันแก่ดอกกล้วย
อืม
ประมาณสามลูก
สูงหลายปานใดก็ครับ
ร้อยสี่สิบบวก
สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับ
แม่น
พ่อมีเบอร์เบอร์โทรบ่
เบอร์โทรบ่เบอร์มีอยู่ครับ
ครับขอเบอร์โทรนะครับ
เบอร์ศูนย์หกสองหศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสามศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์หกสองสามหกหนึ่ง
ศูนย์หกสอง
สามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่ง
สองเก้าศูนย์ห้า
สองเก้าศูนย์ห้า
แม่น
คุณพ่อซื้อ
กระมวลครับ
พ่อกำมลอยู่ในตลาดอำเภอเซกา
แม่นแม่นครับแม่น
จังหวัดบึงกาฬ
แจ้งบ่บ่
แจ้งอยู่พ่อ
เออนี่ละ
นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ สูงร้อยสี่สิบบวก ผสมกับเจ้าดาวเหนือไว้แล้วนะครับลูกน้อยเป็นทายาทของบัวขาว
งาน เบิด
เป็นควายเหล่าเก่า อยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับ
อำเภอเซกา
อำเภอเซกาพ่อเปิดราคาเวลาเป็นไดก็พ่อ
สองแสนสอง
สองแสนสอง
ครับ
ต่อรองราคาได้
ต่อรองราคาได้คุยกัน
สนใจก็โทรเข้ามาหาพ่อ
กระมวล
กำมลได้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
มาเบิ่งอยู่คอกมาเบิ่งตัวจริงกันนะครับ
ว่ามันกับบนิ่งปันไดนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งถ่ายเบิ้งพ่วงนมเพิ่น เบิ้งหางเบิ้งขานะครับ เดี๋ยวพามาเบิ้งอีกแม่โค้มแม่หนึ่งนะครับ
นี่ดีตัวนี้ม่วน
นี่อีกโค้มหนึ่งนะครับลูกเป็นตัวแม่ เป็นลูกตัวแรกว่าพ่อเนี่ย
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกเป็นลูกตัวแม่
แม่น
พอควายนางน้อยเป็นตัวไหนครับ
พ่อบ้านๆเฮาเนี่ยครับ
พอควายบานๆ
พ่อพันธุ์มันก็สูงร้อย สี่สิบแปดสี่สิบเก้าคนละ
ตัวพอนะ
แม่นประมาณร้อยห้าสิบได้อยู่หรอก
โอ้
พ่อพันธุ์
แล้วแม่นี่เหรอครับสูงหลายปานใด
แม่นี่ประมาณสามสิบแปด ร้อยสามสิบแปดได้อยู่หรอก
ร้อยสามสิบแปดบวก
แม่น
พ่อเปิดราคาไปหลายปานใดครับ
แสนสามห้าพันคน
แสนสามหมื่นห้าพันบาท
แม่น
ตอนนี้เพิ่นท้องบ่ครับ
ท้องว่าง
ท้องว่าง
แม่น
เป็นควายเก่าๆเฮ้านี่
ไว้บ้านๆเฮานี่ล่ะ
ควายบานๆเนาะครับเนาะ นี่นะครับตอนนี้หาโมงแรงเกือบหกโมงแรงนะครับปกติมีแสงอิตาเวนคอยแน่นะครับ ผมก็จะหามุมกล้องให้พี่น้องได้เบิ่ง ความชัดเจนของควายแม่นี่กับลูกนะครับความสวยงามโดดเด่นอยู่ใสพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอานะครับ ควายอยู่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ
แต่ว่ากล้วยกำลังไงปีหน้าปีฮื้อได้ลูกสามก็สิใหญ่กว่านี้ดอก ยังได้ร้อยสี่อยู่ถ้าอีกสองปี
ถ้าถ้าได้ลูกสองลูกสาม
แม่นยังได้ร้อยสี่อยู่พุ่น
กะจีร้อยสี่สิบบวก
แม่นเดี๋ยวนี้มันกล้วยลูกแรกมันก็ซ้ำนี้เนาะ
ควายลูกแรก พ่อเปิดราคาเวลาเป็นไงวะครับ
แสนสามห้าพันครับ
แสนหมื่น
แสนสามหมื่นห้าพัน
แสนสามหมื่นห้าพันบาท
ห้าพันแม่น
พ่อขอทวนเบอร์โทรเห็นนะครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์หก สอง สามหกหนึ่ง สองเก้าศูนย์ห้า
พ่อกำมลเนาะครับ
แม่นเบอร์เดียวกันน่ะ
เบอร์เดียวกันนะครับนี่นะครับคุณพ่อเราเมื่อนี้จะพามาเบิ่งจักจักตัวกับพ่อ
ประมาณสิบตัวมัน
เมื่อนี้สิบตัวครับผมเดี๋ยวเราจึงไปเบิ่งตัวใหม่อีกนะครับ
แม่น
นี่ผ้ามาเบิงอีกแม่หนึ่งนะครับ
ก็กล้วยกล้วย กล้วยกับบ่ได้ล่า มีตม
ไว้กินน้ำนอนตุ่มปล่อยเลี้ยงไล่ทุ่งเลยแม่นแม่นว่าพ่อ
แม่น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 
นี่นะครับบริเวณที่พ่อเราเลี้ยงนะครับ
หญ้าก็บ่มีดอก
บ่ได้ปลูกหญ้านะครับเลี้ยงแบบบ้านๆเฮาเลย
แห้ง มา
แม่นี่สูงหลายปานใดพ่อ
ร้อยสาม หกสามเจ็ดเนี่ยตัวนี้
ประมาณร้อยสามหกสามเจ็ด
ประมาณ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
กล้วยประมาณลูกสองตัวนี้
เพิ่นไม่มีมีลูกมาแล้วยกตัวครับ
สองตัวแล้ว
สองตัวแล้ว ตอนนี้ลูกเพิ่นไปใส่แล้ว
ขายไปเบิดแล้ว
ขายเป็นเบิดแล้วเหลือเหลือแต่แม่แม่นางนี่
เหลือแต่แม่เพิ่นแม่เปรี้ยวเพิ่นแต่ว่าลูกในท้องมีแล้วล่ะ
อ๋อท้องจักเดือนแล้ว
ประมาณสามสี่เดือน
ท้องกับตัวใดครับ
ท้อง มันมาน้ำใหม่เขาเจ้าได้ตัวนี้
โอ้ท้องมาตะน้ำข้าเจ้าแล้ว
แม่นแม่นท้องมาท้องเขาเจ้า
จักจักเดือนก็
สี่เดือน
ท้องสี่เดือนกับควายบ้านๆแม่นบ่
แม่นแม่น
พ่อเปิดไว้หลายปานใดตัวนี้
ตัวนี้บ่หกหมื่นห้าครับ
ตัวนี้หกหมื่นห้า
แม่น
นี่นะครับเปรียบจี้พี่น้องครับผู้ใดอยากได้ควาย ไปพัฒนาทุนบ่หลายเนาะพ่อ
เว้ย แม่นแม่นพอดีเลี้ยงว่าพวกตัวนี้โครงสร้างมันดีอยู่
โครงสร้างดีนะครับ ตามผมเบิ่งกะนี่ พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาตอนนี้ท้องอยู่จักเดือนกว่าพ่อ
สี่เดือนสี่เดือน
ท้องสี่เดือน คำแล้วเพิ่นก็อยากเข้าคอกนะครับผูกไว้เพิ่นก็สิห้นแน่
มันแน่มันอยากเขาคอก
เอาเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ พ่ออันนี้เป็นแม่ลูกบ่บ่ครับเนี่ย
แม่แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่
ลูกก็เป็นตัวแม่
แม่
ท้ายคืองามจะเป็นลูกของตัวตัวตัวไหนครับนั่งนั่น
จักตัวนี้เพราะว่าย่านเขาจะผสมเทียมมาอยู่แต่ว่าห่างดีขนาดตัวนี้
เออหางดีไหม ยามผสมเทียมมาแต่กับบ่รู้ว่าเป็นเป็นลูก
เออเพราะค่อยค่อยซื้อมา
อืม จัก
แต่ว่าแม่กับมาในเดียวเบิ่งท้องมัน
ตัวแม่กับกะม่าน
แม่นเดี๋ยวเบิ่งท้องเพราะว่าควายเถิกอยู่นี่มันเสกตลอดนะ
โอ้อยู่อยู่ในคอกของพ่อมีมีพอพอพันควาย
แม่นแม่น
คุ้มฝูงอยู่
แม่น
จักเพื่อจะขึ้นขึ้นโค้มตอนไหน
แม่นแม่น
โอ้
มีควายคุมฝูงอยู่
ครับ อันโค้มนี่พ่อเปิดราคาไปหลายปานใดนี่
เปิดบ่หลายไปได้คนมันบ่ความสูงมันบ่ได้ความสูงประมาณร้อยสามสิบเอ็ดสามสิบสองตัวนี้
ครับ
เปิดไว้สามเอแสนแสนเอ็ดห้าพัน
แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แม่น
เอ่อซ้ำซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สาม
เพราะว่าเพิ่นท้องกับควายอยู่ในคอกของเฮา
แม่นแม่น
พอพันควายอยู่อยู่ในคอก
ควายเจ็ดเดือนลูกมันนี่
อ๋อ
ควายเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนคือสิตัวใหญ่ครับแต่ครับ
แม่นแม่มันก็ท้องสี่ห้าเดือนแล้วนี่
โอ้ตัวแม่น่ะสูงหลายปานไหนก็
ประมาณร้อยสามสิบบวกนี่แหละ
ประมาณร้อยสามสิบบวก นี่นะครับเบิ้งแม่กับลูกใส่กันลูกอายุเจ็ดเดือน ตัวแม่กระท้อง
แม่กระท้อง
โอ้แต่ว่าผมผมมักลูกมันนะครับ
อืม
เบิ้งหางเบิ้ง ขาเบิ้งท้าย ควายน้อยเจ็ดเดือนนะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งอัตลักษณ์เบิ้งขวัญเบิ้งขน นี่นะครับ บ่รู้ว่าเป็นพอใดนะครับเป็นลูกของพอตัวใด เดี๋ยวให้เบิ้งหน้านี่ไหม
นั่นน่ะแม่มัน
นี่นะพี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งนะครับผมเห็นผมก็ตื่นเต้น เปิดราคาเวลาเป็นไงก็พ่อ
แสนเอ็ดห้าพันผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แม่น
โอ้ นางนี่งามนะครับผมผมผมมักลูก แต่แต่ว่าแม่นี่ส่งลูกดีเนาะครับเนาะ
ส่งลูกส่งลูกมันเพียงแม่มันน่ะ
ขนาดน้อยๆนะโอ้น้อยๆส่งลูกได้งามครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกแม่หนึ่งนะครับ แม่นี่สูงหลายปานใดพ่อนี่
ร้อยสามสิบนี่ล่ะตัวนี้
ร้อยสามสิบ สถานะตอนนี้เหรอครับ
ตัวนี้สงสัยจะท้องอยู่ดอกตัวนี้เพราะว่าลูกมันขายไปแล้ว
ลูกขายไปแล้ว
แม่นลูกมันก็ใหญ่เติบแล้วนะขายสามหมื่นกว่าแล้ว
ครับ
ขายสามหมื่นเจ็ดลูกมัน
คิดว่าท้องกับพอพันควายของเฮานี่
บ่บ่ท้องมากับน้ำข้าเจ้ากันนะ
โอ้ท้องมาตะน้ำข้าเจ้า
อืม
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสี่เดือนสามสี่เดือนนี่แหละเว้ย
ท้องประมาณสี่เดือน
แม่น
ตัวนี้พ่อห้องไว้หลายปานใดครับราคา
ตัวนี้บ่สี่หมื่นกว่าครับสี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปด
แม่น
สูงร้อย
ร้อยสามสิบนะได้อยู่
ร้อยสามสิบ
ฮอดบ่ล่ะฮอดอยู่แล้วเนาะ
นี่นะครับเป็นที่พี่น้องครับราคาสี่หมื่นแปดสำหรับเกษตรกรผู้ใดอยากเลี้ยงที่มีทุนหน่อย เอาไปพัฒนานะครับ ซึ่งวิทย์ผู้ดีเห็นแม่ควายสูงร้อยสามสิบกว่านะครับส่งลูกออกมาก็ขายลูกได้ตัวละสี่ห้าแสน เคยเห็นมาแล้วนะครับ เพิ่นเอาไปใส่พอพันควาย
เออใส่พอดีๆก็ได้การ
แต่ใส่พอดีๆเนาะพ่อเนาะ
ควายมันอึดหญ้าแน่อยู่นี่ก็ได้เบิ่งในหญ้าก็ได้
นี่นะครับเราก็เลี้ยงตามธรรมชาติ
หญ้าบ่มีดอกแห้ง
หญ้าช่วงหน้าแล้งนะครับ
ถ้าหน้าฝนแล้วใครอยู่
ครับผม ราคาเท่าไหร่ก็พ่อ
สี่หมื่นแปด สี่หมื่นแปดพัน
สี่หมื่นแปดพันบาทนะครับ
ต่อรองกันได้
ต่อรองราคาได้ควายสูงร้อยสามสิบตอนนี้ท้องอยู่ สามหรือสี่เดือนก็ครับ
สี่เดือนแล้วประมาณนี้แหละ
ท้องสี่เดือนครับควายบ้านๆนะครับ
มันบ้านเท่านี้แหละ
นี่พามาเบิงแม่นางน้อยนะครับอันนี้จักเดือนละพ่อนี่
โอ้ยปีกว่านี่ล่ะ
ควายปีกว่า สูงประมาณ
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้าได้อยู่ดอก
ร้อยยี่สิบห้าบวก ควายปีกว่านะครับ อันนี้เปิดเวลาบันไดพ่อ
เปิดด้วยสามหมื่นไปสามหมื่นห้า
อันนี้สามหมื่นห้า
นี่
ควายปีกว่า นี่นะครับเอฟ
ตัวลำบาก
ซี พี่น้องครับ แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะครับ ตัวนั้นเด้
ตัวนี้สามสิบเอ็ดห้าร้อยตัวนี้
อันนี้สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท อันนี้สูงประมาณร้อยยี่ร้อยยี่สิบ จักเดือนล่ะครับเนี่ย
แม่นางแม่นางน้อยแม่นางน้อย ประมาณ ประมาณสิบเดือน
ประมาณสิบเดือน
หรือสิบปีเนี่ยนะมอดอกประมาณสิบเดือนนี่แหละ
ครับ นี่นะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ก็พ่อ
ตัวนี้จะได้สามสิบเอ็ดห้าร้อย
ตัวนี้สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
แมน
ตัวอยู่ไกลๆนั่นเด้ครับ
สามสิบห้า
ตัวนั้นสามหมื่นห้าพัน
แมน
เป็นควายนางน้อย เป็นควายแม่ทั้งสองตัว
เพื่อแม่ทั้งสองตัว
ครับผมครับ
เบิ้งโคกไงก็ได้ผมไม่นั่ง
เอาครับพ่อมีหยังจะฝากถึง เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นบ่
ครับใครอยากมาเบิ้งกับมาเบิ้งนะครับเด้ออยู่ไอ้ควายเลี้ยงอยู่นี่แหละแถวแถวเทศบาลในศรีพนานี่แหละอำเภอเซกานี่แหละครับ หลังตลาดเช้า
หลังตลาดเช้า
ว่าไง หลังตลาดเช้าหลังคิงพาเลทนี่แหละ
นั่นนะครับ หลังโรงแรมคิงพาเลท
แมน
บขสอำเภอเซกา
เลี้ยงอยู่นี่เลยประจำทุกปีและเลี้ยงตลอดเลยอยู่นี่
มาหาพ่ออยู่นี่ได้เลย
แมน
นะครับ พ่อซื้อซื้อหยังก็ครับ
มัก ซื้อขั้นน้ำมันเขาให้ห้องซื้อโยด
ครับ
พอโยด
ครับ
มาเบิ่งโลดเพราะว่ากล้วยมันหลายมันเลือกเอาก็ได้
มาเลือกเอาเลยพ่อมีควายหลาย
แม่น แม่น
เมื่อนี้ผม รบกวนพ่อถ้าทำแค่นี้ก่อน
ครับครับเมื่อหนาจะมาไทยไหม
เดี๋ยวมื้อหน้ายังทายไหมเดี๋ยวผมจะมี
ครับ
อี พี ต่อไปนะครับเอฟ
ครับ
ซี พี่น้องครับ
เดี๋ยวจะมาเครื่องยังไม่สู้ผมพอพัน
ครับผมฝากเบอร์โทรไว้นะคุณพ่อครับ
เบอร์โทรกับศูนย์หก สองสามหกหนึ่ง สองเก้าศูนย์ห้า
ครับผมพ่อกำมล
แมน
ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับ
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับฝากถึง เอฟ ซี พี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมจะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ